เท่านั้นเองนะครับแต่ตอนนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตสักครู่หนึ่ง
ท่านมาซื้อของในตลาดริมยมเนี่ย นะครับมาซื้อของกับบรรดาพ่อค้าแม่ขาย นะครับ ตรงมาเลยมาเลยอยากกินอะไรอยากซื้ออะไรกลับไป นะครับ นะครับที่เกาะกง นะครับการแสดงอนุภาพพ่อขุน นะครับ การแสดงศิลปะพื้นบ้านนะครับรำถวายหลวงพ่อโตนะครับ
รอบนี้เดี๋ยวเราจะมีแจกอยู่2รอบนะครับรอบแรกคือ4 โมงเย็นรอบที่2คือ6 โมงเย็นนะเราจะมีให้แจกให้2รอบแต่ตอนนี้เอาคนที่นะฮะ
ใครมีร้านมาเยอะนะครับวันนี้นะครับ
ยังไม่ได้นะเช็คอินนะ
เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับพอท่านประธานเดินทางมาถึงก็จะมี ใช่ครับท่านที่สนใจไปชมการแสดงอนุภาพพ่อขุนนะครับรวมถึง
ขออนุญาตทุกท่านครับชิดนิดนึงครับไปทางด้านซ้ายฮะไอ้ด้านขวาด้านขวาสามแถวครับ
เอาให้อยู่หน้าเขาก็สวย
หันหน้ามาหาผม หันหน้ามาหาผม
เดินผ่านเลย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  ผ่านเลยผ่านเลยครับผ่านเลยโอเค
กระทรวงพาณิชย์ นะครับแล้วก็ท่านอนบศักดิ์ศิรินดากูลผู้
แกนเสื้อสวยจำไม่ได้เลยนะคะ
จำไม่ได้เลยโดยเฉพาะคนแรกนะครับ ก็มาร่วมกิจกรรมที่นี่นะครับสถานที่ก็จะสวยสดงดงามแบบนี้นะครับก็
และทรงโปรดพระประทีปรูปดอกบัวของท้าวศรีจุฬาลักษณ์ จึงให้ปฏิบัติสืบต่อกันมา และก่อเกิดเป็นประเพณีลอยกระทง เอกลักษณ์แห่งวัฒนธรรมไทย ที่เรืองรองไปทั่วโลกตราบทุกวันนี้
มาเลยครับ ไปนะลอยเลยนะ
ร่วมชมนะครับผู้นะครับที่ให้เกียรติเดินทางมานะครับได้ร่วมในพิธีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟของวัดกงไกรลาศของเรานะครับ แล้วก็น้องๆนะครับไปรอชมพลุอยู่บนสะพานเกาะกงเขาบอกว่าเป็นจุดที่มองพลุพอข้ามไปปุ๊บก็จะไปเจอเกาะกงเลยที่เรียกว่าเกาะกงเนื่องมาจากว่าพอข้ามไปปุ๊บจะเป็นหมู่บ้านเล็กๆทุกบำรุงสุขให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอกงไกรลาศทุกสถานที่นะครับถือว่าเป็น
บอสไปว่าไปส่งให้พี่ไม่ต้องถ่ายพี่ แล้วไม่ต้อง โอเคครับ
ตอนนี้ท่านสุภาพ ค่ำคืนก่อน วันเพ็ญ15 ค่ำนะครับค่ำคืนก่อนวันเพ็ญ15
ตามอำเภอกงไกรลาศเป็นครั้งแรกเลยนะคะ2437ของเรา นะคะที่หนึ่งในงานเทศกาลกินปลาของเราด้วยเป็นตำแหน่งที่ดาปลานะคะที่วัดกงไกรลาศด้วยนะ
ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบใครจะสวยกว่ากันนะจ๊ะ
แสดงพลุดอกไม้ไฟบริเวณเกาะกงนะครับให้ท่านหันหน้าไปยังเรือนไม้เก่าบริเวณเกาะกงนะครับ ซึ่งขณะนี้ท่านประธานในพิธีท่านนราพัฒน์นะครับวันนี้ได้นำพลุสวยๆนะครับโดยทีมงานมืออาชีพพลุนายออสสุโขทัยนะครับติดต่อได้นะครับเป็นพลุสวยๆของจังหวัดสุโขทัยเป็นกระทรวงพาณิชย์นะครับคุณพัฒน์ตั้งผล สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยท่านนายกไพฑูรย์ใบไม้นายกเทศมนตรีตำบลกงไกรลาศท่านปลัดเพเข้มนายกองค์การบริหารตำบลกงนะครับรวมถึงผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านนะครับที่ร่วมกันจัดกิจกรรมครั้งนี้เกิดขึ้นนะครับ เราก็ได้ชมพลุสวยๆ
มีแต่ยิ่งสูงขึ้นสูงขึ้นอย่างนั้นเลยอะ
มาเป็นเวลาแล้ว